สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเข้าป่าเนาะ เข้าป่ามาขุดมันเทียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปใส่ห่อข้าว มาเบิ่งนำกัน นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขุดก็ได้น้อยหนึ่งแหละเนาะ นี่เด้ นี่สาวสุกเพิ่นกำลังขุด มาดูนำกันว่าสิหัวใหญ่บ่คือหัวน้อย บางอันก็หัวน้อยหั้นแหละ บางอันก็หัวใหญ่ แล้วแต่ดินคือกัน คันดินทรายเพิ่นก็สิลงหัวใหญ่แน่ คันเป็นดินหินแห่ก็สิหัวน้อย
ขุดเนี่ยขุดซะพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิได้หัวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ว้าว หัวยาวเนาะ
หัวหนึ่งนะ เหื่อหย่อยเหื่อย่าง ถ้าหักใหม่กับบ่ได้มัน นี่พี่น้อง ก็ตั้งได้หน่วยหนึ่งบ่ได้ปานใด
บางอันก็หัก บางอันก็ได้เป็นหัว ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่มันหักใหม่ก็บ่ได้
ส่วนไหนมีแต่
นี่หมากเดือมพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่เลย หมากเดือมรสชาติมันก็สิออกมันๆ แบบคล้ายๆ คือหมากบกค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นี่ เก็บไปผ่ากินนี่แซ่บได้นี่ นี่เลยกกเพิ่นผู้ ผู้อยู่เทิงผู้กกเพิ่น กกเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใด จริง ไป
นี่
เนาะ เครือเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ เครือมันเทียนเนาะ นี่นี่ ใบน้อยๆ แดมๆ เครือน้อยเพิ่นก็บ่ค่อยลงหัวดอก ไปหาเบิ่งเครือใหญ่เพิ่นติว่า
มันเป็นแบบขุดง่าย มันบ่มีหากตอก ขุดอยู่
ถ้ามันสั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ป่าข้างนานี่แหละ บ่ได้ไปไกลดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็หลายอยู่ดอกเครือมันเนาะ
เบิ่งแต่อันนี้มันนี่เนาะ มันเป็นแต่ใหญ่
บ่ใหญ่ดอกกันอันน่ะ
นี่ดิ มันขาดออกมา ไป ไป ห้อยเขาขุดเลย
เขาก็ขุดได้คือกันแหละเขาขุดไปใส่ห่อข้าวเนาะ พาพี่พาน้องเลาะป่าอีกแล้วมื้อนี้
ดอกปลาดอก เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มาคุ้มอยู่ที่ละ ว้าว เหาะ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 
ยางหัดผม
ยางหัดผมก็เอาไม้ตอกมัดพี่น้องเลย มียางมัดผม
อึดถูกแห้งแล้วบ่
ทุกอย่างปากมองแล้วพอแล้ว
เป็นแต่บางเครือคือกันแหละ บางเครือมันก็สิหัวใหญ่หัวยาว
คันหัวใหญ่ข้าหักใหม่ดอก
เหลือแต่หัวน้อยๆ
หัวหน่อย ขุดง่าย
แน่ บ่แม่นหักแล้วบ่
หัวเก่า
บ่
พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่สิ
ให้น้อยยาวๆ
เฮ็ดบ้านแสบได้นี่
เป็ดบ้านใส่กะทิเนาะ แซ่บมันอันนี้ มันเฮาบ่ได้ปลูกเองดอกพี่น้องมันธรรมชาติ เฮ็ดบ้านใส่กะทิแซ่บ มันอันนี้ หอมหวาน
เอาเนี่ยถุงพี่น้อง ถุงใส่กับ คักขนาด พี่น้องเลย ไป มาคุ้มมันในท้อง
นี่เนาะพี่น้องเอ้ย ได้เดี๋ยวแต่เพิ่นหักอีกแล้ว ค่าหักไม้ก็สิหักเป็นท่อน
ไปจังไดอีกเด้
เห็นบ่
อยู่ มาดุกดุก
เครือใหญ่เนาะมันก็สิโด่งเด้อ หัวใหญ่ เห็นบ่สาวเฒ่า
เฮ็ดดี
ก็แล้วแต่บางเครือก็สิหัวตื้น ลงตื้นบางอันก็เลิก
คำกะเทา สองคำกะเทา
พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ ได้แล้วบ่ ว้าวผู้ที่ศอกหนึ่งเพื่อสิถึงเพื่อ โย่
ขุดจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ผู้ที่ศอกหนึ่งผู้
รีสอร์ทหนึ่ง
<laughs> โอ้ความเลิกความเกิน
รวมเลิก
โอ้ย เกิดสิได้ แต่มันก็หัวมันก็สมควรอยู่เนาะ ใหญ่ ยาว
เครือใหญ่เนาะ
เครือใหญ่เพิ่นก็สิหัวใหญ่ จนว่าบ่แม่นเครือมันผู้ใดพี่น้องเอ้ยพวกเครือมัน นี่เด้ เครือใหญ่เนาะคิดว่าบ่แม่นมันก็ใบมันก็หล่นเบิด
หักเลยได้ครึ่งหนึ่งฮะ
ไป เลาะต่อ เอาอีกจักหน่อย
มาจะพอแล้วพี่น้อง นี่ เอาใหม่ เดี๋ยว ขุดจึกโดะของเอาใหม่ละ
แค่หักใหม่อะ เออคันจับหักใหม่อันใดได้ จับออกหักใหม่
โอ้
เสียมกับเสียมบ่เข้า จับหักใหม่
โอ้ยจะหักใหม่
โอ้
พี่น้อง
<laughs>
สามสิได้หัวหนึ่ง
บางอันคาฮากไม้ ฮากไม้มันมักลงกับฮากไม้เท่าใด มันสิว่าเพิ่นลงเพิ่นหม้องเป็นแปนใด มักลงใส่กับต้นไม้โลด โอ้
ฮากไม้ออกก่อน
คันเสียมเข้ามันก็สิไคกว่านี้อยู่ดอกพี่น้อง นี่เสียมมันบ่เข้า เสียมก็เสียมน้อยๆเนาะ
บ่
นี่เนาะ ขุดได้เมื่อกี้นี่มันคาฮากไม้ มันหัวน้อย ปะ
นี่เดี๋ยวแม่นบ่ นี่
เออ แม่นเด้อค่ะ
แม่นจะบอก
แม่น
นี่ใบมา
บ่ คันใบแน่นน่ะบ่แม่น ไป คันภาพบ่แจ้งบ่หยังก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่ามันก็แดดเนาะ มันก็สิออกเหลื่อมๆเด้อจ้ะ
แดด
คันถ่ายคลิปบ่น่าสนใจก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะ เฮาบ่ถ่ายแบบนี้ จักเฮาสิไปถ่ายแบบใดหั้นน่ะ ก็มีแต่แต่ละมื้อเข้าแต่ป่าหากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยงชีพตัวเองเนาะ บ้านนอกบ้านนา หากินก็บ่ค่อยได้ซื้อดอก หากินไปจั่งซี้
ขุดเผือกขุดมันอีกทีเด้อ เผือกขุดมันนี่แหละ
จะออกมานี่ก็เป็นนาสาวน้อยบ้านนาแหละเนาะ ก็บ่ได้ไปไกลดอก ดอกขุดแต่แถวนาตัวเอง ก็ออกมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย พอแหละ ก็ได้พอละต้มละ นี่ก็เป็นสวนมันเนาะ สวนมันสาวน้อยบ้านนานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปลูกมันก็บ่งามดอกพี่น้องเอ้ย ดินเพิ่นบ่ให้ ดินแบบมันเป็นดินทราย ปลูกหยังมันก็บ่งาม จักสิได้ทุนคืนหรือบ่พี่น้องเอ้ย ลงทุนไปก็หลายเติบเนาะ จั่งว่าบ้านเฮาหาหยังก็ยาก พี่น้องพ่อพี่น้องเอ้ยมันที่เฮาขุดมาได้เนาะก็ได้ซ้ำนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย นี่มันก็เฮาสิมัน แดดแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิไปเอาเลี้ยงควายต่อเนาะก็เลิกขุดเพียงซ้ำนี้เนาะ ก็ขอมุกขอบใจได้หลายๆเด้อที่เขามาชมสองสาวน้อยบ้านนาเนาะพ่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองสาวน้อยบ้านนาในเด้อสบายดี